ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว แท็บเล็ตนะครับ 10.1 นิ้วนะครับ เป็น Full HD แล้วก็ขนาด ROM 32 จิกนะครับ ของ Aplus รุ่น A2000 นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องให้ดูกันนะครับ เป็น A2000 เป็นจอ 10 นิ้วนะครับ ด้านหลังสเปคนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ได้ 2 ซิม จะเป็นขนาด CPU Octa Core นะครับ 8 core นะครับ แล้วก็การ์ดจอ Mali 400 Android 6.3 Android 8.1 นะครับ แบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมนะครับ Ram 3 GB ROM 32 GB Interpolation ก็คือค่าประมาณนะครับ แล้วก็รองรับคลื่นความถี่เล่นเน็ตได้ 3G นะครับ จอขนาด 10 นิ้ว ขนาด 800 คูณ 1280 IPS นะครับ ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์มาให้คือเคสนะครับ OTG USB Charger เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องดูกันนะครับ เป็นรุ่นใหม่เลย อันนี้ 2020 ใช้ดีสวยดีครับ นี่ครับ มีกล้องหลังกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ ลำโพงคู่ มีแฟลชนะครับ กล้องหลัง ข้างล่างเสียบหูฟัง เปิดแล้วก็วอลลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องรอไว้ก่อน มาดูอุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็จะมีที่ชาร์จนะครับ สาย OTG ครับ ไว้ต่อ USB ใหญ่นะครับ แล้วก็สายชาร์จนะครับ แล้วก็หูฟังนะครับ แล้วก็คู่มือครับผม แล้วก็เคสนะครับ เคสตรงรุ่นของเขานี่ครับ ด้านหลัง เป็นแบบซองนะครับ พับตั้งได้ อันนี้ก็จะติดฟิล์มมาด้วยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคก่อน ขออนุญาตแป๊บนะครับ นี่ครับ 32 จิกนะครับ ใช้ไป 2.2 จิกเป็นของระบบนะครับ อันนี้พื้นที่เก็บ เสร็จแล้วก็เป็นตัวระบบ อันนี้เป็น Android8.1 นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของนักโทรของโทรของตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ซิมโทรได้นะครับ แล้วก็มีแรม นี่ครับ Ram 3 จิกนะครับ สามารถเล่นเกมได้นะครับ จะเล่นเกมได้ก็จะจอใหญ่มากนะครับ เล่นเกมจอใหญ่ได้เลย ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเกมครับ พอดีเปิดเครื่องมาใหม่ๆเลยครับ อันนี้โทรได้ด้วยนะครับ นี่ครับ โทรได้ด้วยนะครับ สามารถโทรได้เลย เพราะมีไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ ไมค์ นี่กดโฮมกลับได้ครับ นี่ครับ กดได้จริงนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด Wi-Fi หน่อย ต่อ Wi-Fi แป๊บนึงครับ เดี๋ยวขอลอง YouTube หน่อยนะครับ เสียงก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ดังเลย เพราะมีลำโพงคู่มาอยู่ข้างหลังเลยนะครับ เดี๋ยวขอดูที่ไม่มีลิขสิทธิ์หน่อย <laughs> ไม่งั้นลง YouTube ก็จะอันนี้เลยนะครับ ไม่ได้เลยครับ เอาไหนดีเนาะ เปิดให้นิดเดียวแล้วกันครับ นี่ครับ เสียงดังเลยครับ ฟังชัดมาก เดี๋ยวไปดูกล้องกันดีกว่าครับ อันนี้แบบเปิดแฟลชนะครับ เดี๋ยวลองแบบปิดแฟลชดูนะครับ โฟกัสทีนึง นี่ครับ แบบไม่มีแฟลชนะครับ ขนาดกล้องก็ กล้องหลังจะเป็น 13 ล้าน กล้องหลัง 13 ล้านนะครับ กล้องหน้ารู้สึกจะ 8 ล้านนะครับ แต่พวกนี้ก็จะไม่ค่อยเน้นกล้องกันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ พอได้นิดหน่อยครับ ไม่ได้เยอะครับ อันนี้ เพราะราคามันไม่แพง <laughs> ราคาแค่ 2,000 ต้นๆเองครับ อันนี้ก็มีแอปมาให้เป็นแบบนี้นะครับ สามารถลงแอปเพิ่มได้เพราะว่ามี Play Store Play Store แล้วก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ไป เล่นดูได้เลย ครับผม อันนี้ก็รีวิวแค่นี้นะครับ แต่ตัวเครื่องใช้งานได้โอเคนะครับลืมเปิดฝาอันนี้ให้ดู อันนี้จะใส่ได้ 2 ซิมนะครับ ใส่เมมเพิ่มได้ด้วย สูงสุด 32 กิกนะครับ ใส่เมมได้ 2 ช่องนะครับ เป็นซิมใหญ่ ใส่ซิมอะไรก็ได้ครับ เป็นซิมใหญ่นะครับ แล้วนี้เป็นช่องเมม ครับ ก็มาลองดู สั่งไปใช้ดูได้ครับ โอเค ในระดับหนึ่ง รูปร่างสวยดีนะครับ แล้วก็จับก็ถนัดมือ สนใจก็มีผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สนใจลองเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มดูได้นะครับ ก็วันนี้ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ